สวัสดีครับ เจอกันวันที่แปดนะครับ วันนี้นะวันเสาร์นะครับ วันนี้ตามพยากรณ์นะครับ ที่ลำปางและภาคเหนือนะครับ ทุกๆจังหวัดเลยนะครับ ตั้งแต่กรุงเทพมาจดภาคเหนือนะครับ ระวังพายุฤดูร้อนนะครับ ก็กำลังรอมันมาอยู่นี่แหละ โอ้โห ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ ขนาดว่า พรมน้ำแล้วนะ ทั้งหลังคาทั้งหลังบ้านนะ กระจายเป็นฝอยน้ำนะครับ ติด เครื่องพ่นน้ำนะครับ ยังปาเข้าไป สามสิบแปด องศา คิดดูขนาดพัดลมขนาดใหญ่สองตัวนะครับนะ พัดมาเนี่ย ถ้าข้างนอกจะขนาดไหนนะครับ โอ้โห วันนี้ร้อนมาก แล้วก็ควันนะครับ โอ้โห พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ มองไม่เห็นบ้านเลย ว่างั้นนะที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ วันนะครับ แย่มากเลยครับ อากาศทางเหนือเนี่ยครับ มันใกล้ป่าใกล้ดอยใกล้ภูเขานะครับ ควันครับ เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนนะครับ อยู่ใน หมอกควันนะครับนะครับผม วันนี้ก็ ลูกหลานนะครับ ก็ ไปอยู่นู่นละศาลาประชาคมนะครับ คัดเลือกทหารนะ <laughs> วันนี้นะ ร้อนก็ร้อนนะครับ เมาก็เมานะครับ เออ เอา เอากันยกใหญ่ ป่านนี้คงเสร็จแล้วมั้งเนี่ยนะครับ วันนี้ลูกชายช่างแก่พ้นมาแล้วครับ เรียนรอดอนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปจับใบแดงใบแดงนะครับ ก็ ขอให้โชคดีกันแล้วกันครับ ใครอยากเป็นก็ให้ได้เป็นนะครับ ใครไม่อยากเป็นก็ขอให้รอดนะครับนะ แล้ววันนี้ก็ ช่างแก่ก็มันใกล้ปีใหม่นะครับ สงกรานต์นะครับ สงกรานต์ปีใหม่วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่เริ่มกันละนะ จะกลับบ้านกลับช่องกันละนะ วันนี้ก็เลยเอาของที่สะสมไว้นะครับ ออกมา ขายให้ เอฟ ซี นะครับนะ เป็นมีดสะสมนะ เป็นงานสะสม เป็นมีดสวยงามของช่างแก่นะครับ มีหลายแบบหลายขนาดนะครับนะ เป็นดาบบ้างนะ เป็นดาบ ดาบช่างแกะ ดาบเหล็กแบริ่งนะครับนะ ดาบเหล็กแบริ่ง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แบบนี้ก็มีตอกอักขระสลาเอก็มีนะครับ สระอักขระ ยันพญายันนะครับสลีกันชัยนะครับอันนี้เป็นรายการตอกเอานะครับนะ ส่งไปตอกที่เชียงใหม่นะครับอันนี้นะเพิ่งมานี่แหละ ยังไม่ได้ประกอบนะครับอันนี้นะก็ สวยงามนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นพญาดาบเลยว่างั้นนะอันนี้นะ อันนี้ก็ใครสนใจอยากได้ก็ แจ้งมานะครับเพราะว่านานๆได้ทำทีครับค่าตอกมันแพงแล้วส่งไปข้ามจังหวัดไปนะครับ ส่งไปเชียงใหม่ผมอยู่ลำปางนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นดาบนะครับดาบยี่สิบเอ็ดนิ้วดาบเหล็กแบริ่งนะครับอันนี้อันนี้สิบเก้านี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วอันนี้ก็ตอกยันสลีกันชัยนะครับนะ
อันนี้อันนี้ของ
อันนี้อันนี้มีเจ้าของละอันนี้นะมีเจ้าของละอันนี้โชว์ครับโชว์
ของของอันนี้
ไม่ได้ขายนะอันนี้จะจะส่งไปพรุ่งนี้นะครับเนี่ย
อันนี้ของพี่วิทยาครับ
ของพี่วิทยาครับเนี่ย ก็ งามแล้วครับอันนี้นะงามมาก ก็มีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ นะ เหล็กเหล็กดาบเหล็กแบริ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วที่ผมจะขาย สี่พัน นะครับนะ เป็นดาบเหล็กแบริ่งงามหงายนะครับนะ งามหงาย ฝังตองนะครับหลังฝังตองนะครับเอกลักษณ์ของช่างแกะนะครับนะตองฝังตองจะไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันเป็นทรงผูกลำปางนะครับนะนี่นะ เนี่ยครับ นี่เลยอ่ะอันนี้เป็นกี่นิ้วเนี่ย อันนี้สิบเก้านิ้วนะครับนี่สิบเก้านิ้วนะครับ ก็ราคาสิบเก้านิ้วก็ เนี่ยครับลดลงมาแล้วเหลือ สามพันห้าร้อย นะครับ อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วเนี่ยก็เหลือ สี่พัน นะครับนะครับผม ส่วนอันนี้ว่ากันไปนะครับอันนี้นะ เป็นอีโต้นะครับอีโต้แลมโบ้กับกับมีดผาอ่างนะครับนะ เอาซื้อไปฝากนะครับไปฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติผู้ใหญ่นะครับนะ อยู่กรุงเทพกรุงไทยชลบุรีนะครับ อยู่ระยองมาตาพุธอะไรนะกลับบ้านนะครับ ซื้อไปนะครับฝากญาติผู้ใหญ่นะครับเนี่ยเขาจะถูกใจมากนะครับนะของดีๆบอกว่าเป็นมีดของช่างแกะก็แล้วกันนะครับนะ ก็เขาก็อยากได้กันนะครับเนี่ยนะ ครับอ่าอันนี้ซื้อไปนะครับผมจะขายในราคาเดิมนั่นแหละห้าร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นมีดสะสมของช่างแกะนะครับอันนี้นะ อันนี้จะเป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บเจ้าอินทรีนะครับเนี่ย ตอกตอกตอกลายอินทรีนะครับนะ ไอคอมันก็เป็นรูปรูปปอกไอปอกนี่ก็เป็นรูปนกอินทรีนะครับ ส้นมันก็เป็นหัวอินทรีนะครับนะเนี่ยสวยงามนะครับนะ ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะครับนะเป็นไม้พยุงลายไม้สวยๆเลยครับนะ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับนะก็เป็นไม้สวยมีราคานะครับ ความความยาวนี่ก็ สิบนิ้วนะครับ อันนี้นะ สิบนิ้วเนี่ยครับ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับผม สิบนิ้วผมขายเนี่ย ไม่แพงเอา สามพันห้าร้อย พอนะครับ นะอันนี้แบ่งกันนะครับ ซื้อไปฝากนะผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับเป็นที่ชื่นชอบก็แล้วกันนะนะ ของมีราคาหายากอันนี้ก็เป็นไม้ไม้พยุงเหมือนกันนะครับดูลายนะครับ ลายนี้หายากมันเลยนะครับเนี่ยดูดูลายมัน อันนี้เป็น น่าจะเป็นปุ่มพยุงมากนะครับนะแล้วก็พิเศษนะครับ คอเนี่ย เป็นตัวอักขระตัวนะนะครับนะนะนะครับนะเนี่ย ตัวนะนะครับเนี่ยเป็นทองเหลืองของอิตาลีเลยแล้วครับอันนี้นะอันนี้พิเศษแล้วครับ ไอ้ลาย สันก็มีร่องเลือดนะครับตอกลายนะครับนะ ตอกลายนะเห็นชัดไหมเอ่อตอกลายนะครับ อันนี้ก็ฝักก็สวยนะครับเป็นลายไม้สวยมากนะครับอ่า ส่วนอันนี้ก็ไม้พยุงเหมือนกันอันนี้ทำแบบทิ้งผิวไฟนะครับนะ คอนี่เป็นลายสิงห์นะครับหน้าหน้าสิงห์นะครับหน้าสิงโตนะครับนะ ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับฝักมันเป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ ฝีมือระดับเกจิอาจารย์นะครับนะ อันนี้ก็ อันนี้เก้านิ้วนะครับนะอันนี้ก็เก้านิ้วเหมือนกันนะครับนะ อันนี้อันเล่มนี้สามพันห้านะครับอันนี้เล่มนี้สามพันนะครับนะ เล่มนี้สามพันส่วนพวกนี้เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยครับ เอ่อเป็นลาย ลายอะไร เนี่ยครับลายงามเลยครับอันนี้นะ นี่ครับ ลายอาร์ตนะครับนะครับไอ้เจ็ดนิ้วนะครับนะ ไอ้ ไอ้สันเนี่ยก็ตอกเป็นลายนะครับนะครับเป็นลาย ลายงามมากครับไม้ด้ามนี่จะเป็นไม้พยูงนะครับนะ อันนี้ด้ามแบบนี้เขาเรียกว่าด้ามพระพระรามเดินดงนะครับนะ เหมาะกระชับมือมากนะครับฟันนี่ไม่มีหลุดมือนะครับ แล้วก็ฝักนี่ก็เป็นไม้พยูงเหมือนกันนะครับไม้พยูงเหมือนกันนะครับ ไม้พยูงนี่มันมีหลายแบบหลายลายนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับใบมีดเหมือนกันแต่ว่าปอกมีดเนี่ย เป็นหัวหนุมานนะครับนะหัว หัวหนุมานนะครับ หนุมาน ลูกน้องพระราม <laughs> นี่นะครับ ก็ด้ามมันก็เป็นด้ามแบบพระรามเดินดงนะครับนะสวยงามนะครับ อันนี้นะเป็นทองเหลืองนะครับ ไม้ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ ไม้พยุงลายลายเนี่ยครับลายลายธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นลายไทยนะครับนะเป็นลายไทยนะครับ อันนี้เจ็ดนิ้วนะเจ็ดนิ้วอันนี้เล็กหน่อยนะครับนะเล็กหน่อยนะครับ เล็กหน่อยผมเอาสามพันสองพันแปดพอละนี่นะ ครับ ก็เป็นมีดที่ช่างแกะเก็บไว้นะครับ อันนี้นะเก็บไว้เอามาแบ่งปันกันนะฮะ ก็ งามนะครับเนี่ยอันนี้ก็เล็กเล็กเหมาะดีเนี่ยเป็นด้ามพระรามเดินดงนะ มันมันเล็กตรงนี้แล้วก็มันมามาใหญ่ตรงตรง ตรงไอ้ สันมันเนี่ยเนี่ยนะตรงตูดมันเนี่ยใหญ่แล้วมันทำให้กระชับมือนะครับนะ ฟันเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ อันนี้ตึงด้วยนะครับหมุดทองเหลืองนะครับนะ หมุดทองเหลืองหมด อ่าโอเคครับอันนี้นะ ผมบอกให้สามพันห้าเนาะ สามพันห้าอันนี้ก็สามพันห้านะครับพวกนี้สามพันหมดนะครับสามพันหมดสามเล่มเนี่ยอันนี้ผมขายสองพันแปดนะครับนะ
เล่มเล็กสุดนะครับ
สองพันแปดอันนี้เล็กครับอันนี้พกพาเหมาะเลย ครับแล้วก็อันนี้ก็ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันมีทั้งของพรีเมียมและของแบบ ราคาธรรมดานะครับนะ ซื้อหากันได้เลือกเอาครับมีทุนทรัพย์เยอะนะครับ อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับนะ นับถือนะครับอ่าที่
อันนี้ตามเบอร์เลยครับ
อ่าเนี่ยครับเป็นเบอร์เป็นเบอร์เบอร์เบอร์มันนะครับนะเป็นเบอร์มันอันนี้นะ
อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ
อันนี้นี่ไม้พยุง ลายลายสองนะครับ เนี่ยนี่งามเลยนะครับนะ อันนี้ความจริงให้เป็นมีดสะสมผมนะครับนะ ก็ตัดใจขายนะครับตัดใจขายช่วงปีใหม่นะ จะเอาเงินไปทำบุญปีใหม่บ้างนะครับผม อ่าครับผมอันนี้ฝักนี่ใช้ได้เลยครับนะ เข้ากบกับกบกับเลยนะครับนะ ฝีมือระดับ อาจารย์นะอาจารย์ใหญ่ว่างั้นนะฮะ นี่หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ สามพันห้านะครับสามพันห้าสามพันนะครับ สามพันอันนี้สองพันแปดนะครับ อันนี้ขายสี่พันนะครับนะยี่สิบเอ็ดนิ้วสี่พันนะครับนะ สี่พันนะครับสิบเก้านิ้วเนี่ยก็เท่าไหร่อ่ะ สามพันห้าเนาะสามพันห้าแล้วก็ไอ้ตอกลายนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าสนใจ ก็
ทักมาครับ
ค่อยๆคุยกันนะฮะนะ ให้มันเสร็จก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็มีราคานะครับไม่ไม่ ก็พอซื้อหากันได้นะครับ นี่ก็ สีสันนี่ก็ทำแบบลงรักโบราณนะครับนะ เหมือนทำแบบลงรักนะครับนะทำเหมือนดาบโบราณนะเชือกนี่ก็ถักมือนะครับ ร้อยหวายหมดนะครับนะครับผมเหล็กแบริ่งนะครับอ่าวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์ช่างแก่ก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ครับ แล้วก็เบอร์ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ครับ วันนี้ช่างแก่ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ